เชื่อเสมอเลยนะคะว่าพระเจ้าแบบ อยากให้เรามีชีวิตที่สูงขึ้นมีชีวิตที่มีสวัสดิภาพนะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะก็เราก็จะได้รับสิ่งนั้นนะคะเพราะว่าพระเจ้าอยากให้สิ่งนั้นกับเราอยู่แล้วจัดเตรียมสิ่งนั้นให้กับชีวิตของเราอยู่แล้ว รู้จักพระเจ้านะคะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ยี่สิบ กว่าปีนะคะได้รู้จักพระเจ้านะคะผ่านเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะคะเล่าเรื่องราวพระเจ้าให้เราฟังนะคะแล้วก็พยายามหนุนใจเรานะคะให้ได้มีโอกาสแบบได้รู้จักเรื่องราวพระเจ้าจนวันหนึ่งเราก็ได้มีประสบการณ์ส่วนตัวไปทำกุญแจหายนะคะอธิษฐานตอนนั้นแล้วก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะพอเราได้รับคำตอบอธิษฐานตอนนั้นเราก็เริ่มเปิดใจมากขึ้นแล้วก็อยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้นก็เริ่มศึกษาพระคัมภีร์เริ่มไปโบสถ์สม่ำเสมอนะคะซึ่งส่วนตัวก็อ่านพระคัมภีร์แต่หลายครั้งเราก็ไม่ได้เข้าใจทั้งหมดเนาะคำศัพท์หรือว่าบริบทเรื่องราวอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็มีพี่เลี้ยงที่คริสตจักรนะคะที่โบสถ์เนี่ยมาอธิบายแล้วก็มาแบ่งปันหลักการพระคัมภีร์นะคะพระลักษณะพระเจ้าให้เราฟัง ตั้งแต่รู้จักพระเจ้าตอนนั้นน่ะอายุประมาณยี่สิบเริ่มเขียนแผนน่ะลงในกระดาษเนาะเปิดโอกาสให้แบบว่าให้พระเจ้าอะนำชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยจำได้ว่าเป็นตารางก้างปลาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะคะก็เริ่มต้นว่าเออจากอายุเท่าไหร่เนาะแล้วก็ไปอายุเท่าไหร่นะคะ อยากที่จะทำงานเป็นอาจารย์นะคะแล้วก็เริ่มอธิษฐานด้วยขอพระเจ้าอ่ะให้นำเราเปิดทางให้กับชีวิตของเราหลังจากนั้นนะคะก็ค่อยๆเริ่มไปสมัครเรียนปริญญาโทก็เห็นพระเจ้าทรงนำนะผ่านบริบทต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ตอนที่เป็นนักศึกษาเชื่อพระเจ้าใหม่ๆเลยก็เป็นนักศึกษาพยาบาลใช่ไหมคะก็ได้ร่วมรับใช้กับเพื่อนในคณะนะคะซึ่งรวมกลุ่มการแจกใบปลิวประกาศเรื่องราวพระเจ้านะคะแล้วเราก็ได้เรียนรู้ผ่านการรับใช้ตรงนี้นะคะการประกาศอะไรเงี้ยมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์สนิทกับพี่น้องคริสเตียนน่ะด้วยกันตอนนั้นนะคะก็เราก็รู้สึกว่าเออเรารักเรารักกันนะในกลุ่มพี่น้องคริสเตียนเนี้ยเหมือนเหมือนพี่น้องกันน่ะในในตอนตอนที่เป็นนักศึกษานะคะพอเราเทิร์นมาเป็นคนที่ทำงานนะคะแบบมาเป็นอาจารย์ทำงานเนี่ยค่ะเราก็ร่วมกลุ่มเราก็มีโอกาสได้ประกาศเรื่องราวพระเจ้ากับเพื่อนนะคะเพื่อนร่วมงานเอ่อเอ่อเพื่อนบ้านเพื่อนคนอื่นๆนะคะในมหาวิทยาลัยแล้วก็รวมถึงแบบว่าบางทีก็คนที่ทำงานด้วยกันนะคะด้วย เราได้มีโอกาสให้คำปรึกษาพูดคุยหนุนใจเนาะพี่น้องนะคะทั้งในคริสตจักรรวมถึงเพื่อน คนอื่นๆด้วยนะคะคือในมุมของเวลาเขามีปัญหาชีวิตสุขภาพจิตหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะคะที่ที่รู้สึกว่าเออเครียดเศร้าไม่เข้าใจมีอุปสรรคอะไรแบบนี้นะคะเรามีโอกาสได้แบบหนุนใจ ซึ่งกันและกันนะคะก็รู้สึกว่าพระเจ้าได้ได้ใช้เราในมุมนี้นะคะ การตัดสินใจการแบบวางแผนอะไรต่างๆทุกเรื่องหรือว่าเออเราจะตัดสินใจเรื่องอะไรเงี้ยก็จะปรึกษาผู้นำแล้วรวมถึงหัวหน้างานด้วยนะคะคนในครอบครัวอะไรเงี้ยเขาทั้งหมดเนี่ยเป็นท่อพระพรสำหรับชีวิตของเราสิ่งที่เราคิดคาดหวังนะคะให้เราได้พูดสิ่งนั้นกับพระเจ้าปรึกษาพระเจ้านะคะพูดคุยแบบตรงๆจริงใจกับพระเจ้าได้เลยนะคะทุกเรื่องเลยพระเจ้าลูกชอบแบบนี้ลูกไม่ชอบแบบนี้แบบนี้ดีไหมหรือว่าถ้าพระองค์จะปรับเป็นยังไงลูกยินดีนะโอเคนะเออแต่บางทีตอนนี้ลูกคิดได้แค่นี้แต่ว่าถ้าพระเจ้าบอกว่ามีอะไรที่ดีกว่านี้แบบสำแดงด้วยบอกเราด้วยเออนำเราด้วยเราขอแบบว่าเราขอเปิดโอกาสเราให้สิทธินั้นกับพระองค์เลยเพื่อเราจะแบบไม่พลาดนะคะคือการทรงนำของพระเจ้าที่มาถึงสำหรับเราค่ะ
ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ หากเราแสวงหาแผ่นดินของพระองค์ก่อน มัทธิวบทที่หก ข้อสามสิบสาม